ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ข้างในมีอะไรเปล่า
ก็ตายพี่
ค่ะ ก็ขอบคุณบ้านไอโซมากๆนะคะที่ที่ จัดคอนเสิร์ตให้พวกเราทั้งสองคนในวันนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ขอขอบคุณแฟนคลับไอแล้วก็โซ่ทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราในวันนี้นะคะแล้วก็
ครับ
ขอขอบคุณพ่อแม่ครอบครัวของพวกเรานะคะที่สนับสนุนพวกเราแล้วก็
ครับ
ดูแลพวกเรามาตลอดนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับก็ขอบคุณที่จัดมินิคอนวันนี้นะครับก็ดีใจที่ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับขอบคุณครับ ครับขอบขอบคุณครับ ก็วันนี้สนุกมากทุกคนก็ มาร่วมสนุกกันข้างหน้าตรงนี้ก็ดีใจมากครับก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับ
โอเคถ่ายรูปรวม
นะครับ Photoshop
เยอะๆของไอเยอะๆขอบคุณค่ะ
Photoshop ขอบคุณครับ
ของไอพวงที่เยอะๆ
ถ่ายรูปกันดีกว่า
หันหน้ามาทางนี้
เออ
ขอเชิญทุกคนถ่ายรูปรวมกันค่ะ
นั่งกับพื้นครับแป๊บนึงครับแป๊บนึง
หันหน้าเข้าหาเวที
<laughs> รอเลย
พี่คะหันหน้าเข้าหาเวที ทุกคนเลยค่ะ